500เพราะอะไรรู้ไหมเป็นรุ่นตรุษจีนค่ะ รุ่นตรุษจีน ตัดเย็บเนี้ยบอย่างดี แล้วดูนะคะ เป็นมังกรจ้ะมังกรจ้า ดูสิคะ สะพายไปจะขนาดไหนจ้ะ happy เฮงเฮงขนาดไหน พร้อมแล้วทุกงาน นี่พร้อมแล้วจ้าทุกงาน ช็อปกันจ้ะช็อปกัน พร้อมทุกงานค่ะดูสิ ราคาพร้อมส่งนะคะสวย on sale จ้ะสวย on sale ใส่ของได้เยอะเลยคอมพิวเตอร์ iPad โน้ตบุ๊กจ้ะ สวยมากเลยจ้า สวยมากเลย มาช็อปกันนะจ้า